ก็เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับฟรีเทนคนเดิมนะครับ ก็ขอโทษสำหรับคลิปที่ผมห่างหายไปนานมากๆนะครับ คือผมอาจจะไม่ใส่ intro ขอโทษด้วย คือขอบคุณสำหรับคลิป Minecraft เอาชีวิตรอดสำหรับห้าไลค์นะครับที่ผมขอไปนะครับ ก็มันถึงจริงนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมต้องพอดีผมเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ต้องไปเรียนนะครับ เวลาว่างก็มีน้อยเหลือเกินนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาว่างมาถ่ายคลิปนะครับ แต่ช่วงนี้ขอโทษด้วยที่ห่างหายนะครับ ห่างหายกันเกือบสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ขอโทษด้วย ผมจะมาบอกข่าวร้ายนะครับ คือ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับที่ผมทำเพิ่งถึง อี พี ที่สองนะครับ คือแมปมัน มันหายครับ มันหาย ผมสาบานเลยมันหาย ผมไม่รู้ว่ามันหายตอนไหนนะครับ หรือผมอาจจะเผลอไปลบมันก็ได้นะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ผมมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเรียนต่อแล้ว ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิป ก็ขอบคุณสำหรับห้าไลค์นะครับ ขอบคุณสำหรับ สิบเก้า subscriber นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ถ้าถึงร้อยไลค์ผมจะลงคลิปรัวๆเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ร้อยไลค์ดิ ร้อย subscriber ผมจะพยายามทำคลิปให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ คือช่วงนี้โทรศัพท์ผมก็ข้อมูลก็เต็มและถ่ายคลิปไม่ค่อยได้นะครับ ก็โอเคก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะที่เป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวผมต้องรอให้โทรศัพท์ซัมซุงผมใส่เมมก่อนนะครับ เมมมันไม่มีนะครับ คือข้อมูลน้อยมาก โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันยาวได้แค่สองนาทีแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลโทรศัพท์ผมเต็มนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ผม ขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ รักนะครับ